โอเคฮะถ่ายยังเนี่ย โอเคครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาโชว์การโชว์เงินในเกม Six Guns นะฮะ หรือเกมอะไร ผมอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยฮะ วันนี้ผมก็มาโชว์เงินในเกมเฉยๆนะฮะ ซึ่งเพชรผมยังไม่สามารถแฮกได้นะ แต่แฮกได้แค่เงินเท่านั้น อ่ะโอเค ปืนนะฮะ ปืนผมก็ซื้อตามที่ซื้อได้ ปืนคู่มังกรไฟ อัพโชว์เลยฮะ เห็นปะฮะ อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง เต็มแล้วฮะ ก็ส่วนเพชรผมยังอัพไม่สามารถอัพได้นะ ผมจะหาวิธีแฮกอยู่นะฮะ ก็คงต้องเป็นยังไงนะ เรียกว่า ส่วนปืนนะ ปืนผมก็ซื้อเท่าที่ซื้อได้ ส่วนชุด ชุด ชุดผมเหรอ ฮะ ชุด อ้าว กำ ชุดผมซื้อแล้วนะฮะ ชุดผมซื้อเป็นตัวไหนวะ เป็นยังไง หายไปไหนแล้ว เป็นกำชุดผมหาย โอ้นี่ไง นี่ฮะ ตัวนี้กางเกงตัวนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนแฮกนะฮะ แล้วคลิปต่อไปถ้าผมแฮก แฮกไอตัวไอเนี่ย เออ ตัวเพชรเนี่ย ได้แล้วผมจะมาสอน ส่วนเงินนี่กดไลค์ กดซับ เม้นเข้ามาเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนทำคลิปสอนเองนะฮะ ก็ต้องขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ